มาคาเฟ่จากคาเฟ่ในเชียงใหม่ที่มันเหมาะสำหรับเด็กนะ เก้าอี้ไหลลงไปก่อน
เป็นเลยนะ
เพิ่งทำเป็นเมื่อวาน วันนี้ขึ้นมาหยุดละ
ขึ้นไปเอง
<laughs> พอนะตุ๊พอนะพอนะ โอ้แม่ลิน เอาให้น้องด้วย เอาให้น้องคนนี้ด้วย คนนี้ล่ะ คนนี้ล่ะ คนนี้ล่ะพี่ ขอคนนี้ด้วย พี่จีจีไหม หืม <laughs> I love you here. <laughs> Gentle Marine, gentle, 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 gentle. พาลูกลุย
Let's go go.
ทำกาแฟกันตอนเช้า มีน้ำตาจริงด้วยสงสารน้องเลยอ่ะ
อันนี้
ชีวิตเสาร์อาทิตย์นะคะ ไม่ต้องทำงานต้องมาทำอะไรเอ่ย มาคาเฟ่จากคาเฟ่ในเชียงใหม่ที่มันเหมาะสำหรับเด็กนะ ที่จอดรถแบบใหญ่มาก น่าจะเป็นแบบที่ที่มีชื่อเสียงแล้วก็คนมาเยอะ ซึ่งเราก็ไม่เคยมา มันเป็นคาเฟ่ที่ friendly สำหรับเด็กมีสัตว์อะไรต่างๆ ให้เด็กเล่นมากมายเลยชื่อชดาคาเฟ่จ้า กูกลัวหรือว่าชอบ How's coffee?
The coffee looks very beautiful. This is a hot honey latte.
Hot?
Yeah, cold honey latte. This is a hot
This is a cold.
cafe latte.
<laughs> Yay! เอาเก้าอี้ขึ้นไปด้วย ไม่รู้ว่าจะเอาขึ้นไปทำอะไร ดูซิเมลินจะทำอะไร เก้าอี้ไหลลงไปก่อน อยากจับไหม อันนี้น้องหรือพี่คะอายุเท่าไหร่เอ่ย
เกือบ2
อันนี้พี่แล้วเมลิน2 ขวบ
อ๋อ2 ขวบ
เมลิน ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวน้อง
ลองไหมคะ
ลองไหม
จับไป
เบาๆนะเบาๆแล้วก็ยื่นให้เขา เนี่ยอย่างนี้ นี่เห็นไหมเขาใจดีเลยดีใจเลยเมลินให้นะ Thank you for facing your fear, Marin. นี่ปล่อยมือเลย
เราเอาไปให้
<laughs> ตบมือหน่อยตบมือให้แกหน่อยเย้กินเก่งๆนะ ขอบคุณนะครับที่แบ่งปันจับได้ลูกตัวนุ่มๆ
ดารินจับไหมจับไหมพี่ก็ชอบจับแล้วมันก็ชอบจับ
ถือว่าใช้ได้นะคะ พื้นที่ใหญ่พอสำหรับเด็กวิ่งไปวิ่งมาได้ แม่ไม่รู้สึกว่ามันอันตรายสำหรับเด็กเลย สามารถปล่อยให้เขาวิ่งที่ไหนก็ได้ พื้นที่ก็มีเยอะ แล้วก็รู้สึกว่ามันปลอดภัยดีอะที่จะเอาเด็กมา ให้เขา explore ดูสัตว์ดูอะไรต่างๆ โอเคจ้า Do you need help? Do you need help? เจ็บไหมโอ้กระลมปม Do you need help? Yes or no? Help me, please. โอเค ยืนเหรอจะยืน
Look, look, look.
จึ๊บ
Yeah, hoch.
บ๊ายบาย
Eins, zwei, drei. Drei. Sehr gut.
โอ๊ยจะไหวไหมไม่เล่น <laughs> บอสเวกบอสเวกเวกเดลิน
<laughs>
เมลินทำน้องเสียศูนย์
He's like just letting himself fall along the stairs.
น้อง can balance himself ป่ะป้า
I'm not holding him at all.
โอ้โอ้เมลิน อันนี้ใคร อันนี้สีอะไร สีชมพู อันนี้ใคร ฮิปอะไร ฮิปปะเด อาหารสั่งไป 45 นาที ตอนนี้ยังไม่ได้เลยจ้ะ ไปตามเขาเข้าใจผิด เราบอกว่าเราจะออกที่นี่ 11:30 ต้องไปรับมิลาน ส่วนเขาเข้าใจว่าให้เอาอาหารมาลง 11:30 สั่งอาหารไป 45 ถึง 50 นาทีแล้วยังโต๊ะว่างเปล่าจ้ะ
ไม่จะดอง
ไม่ใส่กล่องจะกินที่นี่หรอ
จะกินในนี้
จะเก็บใส่กล่องได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ กินที่ไหน
กินที่ เบดาว
กินที่เพกราว 575 บาทนะจ๊ะสำหรับอาหารของแม่ที่ไม่ได้กิน มีความแบบว่าผิดพลาดในการสื่อสารกัน แล้วก็ถามเขาว่าเอ๊ะจะแจ้งสื่อสารแบบผิดพลาดยังไง เขาก็บอกว่าเออไม่รู้ค่ะ ขอโทษด้วยจริงๆ ครั้งหน้าถ้าจะมาอีกทีอาจจะต้องแบบเน้นย้ำเยอะๆเลย หรือว่าอาจจะไม่ได้มาแล้วนะจ๊ะ ไปกันละจ้า Let's go go อ่ะ ถึงเวลาจูเนียร์มาเรียนเตะบอลแล้วนะ จูเนียร์กิจกรรมทั้งวัน เมื่อกี้คือเพิ่งไปรับมาจากเทควันโด ตอนนี้มาเตะบอลอีกรอบแล้ว ไปไหน
ไปแล้วโนเนี่ยจะบอล
Let's
โตโต
bye bye
บ๊ายบาย
จูเนียร์อยู่ไหน
นู่น
อยู่โน่น มารับเฮียเขา ไหนไหน เนี่ยจะขึ้นบันไดเป็นตะวา
อ๋อเหรอเพิ่งขึ้นเป็นเลยนะ
เพิ่งทำเป็นเมื่อวาน วันนี้ขึ้นมาหยุดละเอ้า
ขึ้นไปเอง
<laughs> พอนะตุพอนะพอนะไง นี่ไงขึ้นไปไหนลูก เอ้า ไปไหน วันนี้กินหมูเกาหลีนะจ๊ะ วันนี้มิลานมีเพื่อนมา นี้ของน้องกินข้าวเปล่าอ๋อ <laughs> You make me
Happy when I
วันนี้ไปไหน
วันนี้ไป Sean and Lindsay's birthday.
ไปที่ไหนอ่ะ ไปเชิร์ชน้องกินนมอยู่เหรอครับ <laughs> น้องครับ น้องน้องน้องครับ เก่งมากนะครับ ดูแลตัวเองได้แล้ว ว้าว Let's go, let's go worship time. อันนี้เพื่อนเมลิน ดูแลเมลินตลอดฮัลโหล
Hey. <laughs> Hello. Hello.
With Gideon.
พระองค์ทรงอดทนกับเรานะคะเหมือนกับที่พระองค์นั้นทรงอดทนกับกิดีโอนด้วย
And then after the third time,
หลังจาก
กำลังจะพาจูเนียร์ไปส่งที่เรียนฟุตบอลอีกแล้ววันอาทิตย์นะจ๊ะหลังที่จากไปโบสถ์เรียบร้อยแล้วจ้า จีจีจีไหมหืม <laughs> I love you here. <laughs> Gentle Marine, gentle, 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 gentle. โอ้ย <laughs> Kiss here. ครอบครัวกระจัดกระจายค่ะ มาที่ห้างปุ๊บเด็กก็จะมีความตื่นเต้นกับของเล่นด้านหลัง มิลานก็จะตื่นเต้นอยากเข้าไปกินแล้ว เมื่อก่อนไหดีเหลาในต่อคิวกันแบบเยอะมากยาวมาก ตอนนี้มันโล่งโกะโล่งสูงเหมือนกันนะไม่ต้องเอาเข้าไปลงไม่งั้นมันจะไม่แห้ง
โอเคจ้ะ เสร็จแล้วครับอ่ะแป๊บหนึ่งของผมแป๊บหนึ่งลูกอ่ะนิ่งๆนะ นิ่งๆนะ นิ่งๆนะ
ได้แล้ว
อืม ได้แล้วค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะเข้านั้นรอพี่แป๊บหนึ่งนะ
<laughs> เย้คือตอนแรกเข้าใจว่าตัวเองสั่งไอ้เส้นเส้นที่เขาเต้นไปก็บอกว่าให้เอาคนเต้นมาเลย น้องก็เลยเอาคนเต้นเป็น Happy Birthday Song เป็นวันเกิดมารีนนะคะลูก เอาให้น้องด้วย เอาให้น้องคนนี้ด้วย คนนี้ล่ะ คนนี้ล่ะ คนนี้ล่ะพี่ ขอคนนี้ด้วย ว้าว เมลิน ว้าวเหรอ ยกมือขึ้น เมลินยกมือขึ้น น้องน้อง
ขอกดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะครับ Let's go go เย้เจ้าโต